สวัสดีสู่ผู้สุขคน วันนี้เชฟอเล็กซานเดอร์จะทำต้มข่าไก่ อือฮึมีอะไร มีไก่ มีกะทิ มีเครื่องแกงต้มข่า มีข่าตะไคร้แล้วก็รากผักชี แล้วก็มีเห็ด แชมปิญอง แล้วก็มี lemongrass
Lemongrass ไหนอันนี้เลมอน
อ่ะเออผักชีไหน
ผักชีต้นหอม
ผักชีต้นหอม ไก่ มะนาวแครอทแล้วก็น้ำปลา
อืม
อือหือ
อะไรก่อน
ใส่น้ำปลาหมดหมด จำไม่เลยพี่น้อง เอามาแล้วนะ
เขา
อย่างนี้ แล้วก็ใส่น้ำลงไป
เลยใส่นี่ก่อน
โอเค
ใส่เครื่องก่อน
ใส่เครื่องแกงในเครื่องทำขา อ๋อแล้วก็มีน้ำพริกทอมขาด้วย ทำไมได้พูดแม่ลืม
เครื่องต้มข่านั่นแหละก็เหมือนกัน
ไม่ แต่ว่าแต่ว่าต้องต้องพูด ไม่jag trodde det var ben.
ไม่ใช่
แล้วก็เอ็ม ไอ้ น้ำพริกต้องละลายต้องทำอย่างนี้
นะ
อือฮึ
อืม
ไม่ได้แม่พูดหรอผมเออผมชอบพูดอ๋อครับผมเหรอ
เหรอเหรอ
อือฮึ ผมรู้ มองกันได้ไหนอะไรกัน ใส่น้ำลงไปน้ำอุ่น น้ำร้อน ก่อนลงไป ก่อนลงไป แล้วก็ผมจะใส่ขานอร์ แม่บอกใส่นิดหน่อย ครึ่งคือนิดหน่อย เอ้ย
เชฟ
<laughs> It was
กระเด็นกระโดน ทำเป็นหรือเปล่า
Yes มาไว้จะลองที
นาน
นานผมทำ
นานมากแล้วที่ผมไม่ได้ทำ
นานมากเพราะว่าอยู่ที่ไทยแลนด์แล้วก็เออไม่ทำอาหารแต่ว่า
สวัสดีเด้อพี่น้อง
อามาบ่มีดูแล้ว
ยังไม่ต้องใส่อันนั้นอะ
เฮ้ย
รอก่อนเดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
อือหือผมเดือด
อเล็กไม่ได้เดือด
อือหือ
รอให้น้ำเนี่ยเดือด เดี๋ยวค่อยเอ่อเติมไก่ลงไป
อือหือ
อเล็กไม่ได้ทำนานแล้วลืมเงอะเงอะงะงะ
อืมเพราะว่าที่ไทยแลนด์ไม่ทำเอม
ใช่ไหม
ซื้อเอง
<laughs> ไม่เคยทำเลยซื้อเองที่ไทยแลนด์ใช่ไหม
อือ แล้วผมจะชิมวะ มันก็เป็นโอเคใส่ไก่ลงไป
ไม่ต้องคนหรอก
โอเคอุ้ย
สวัสดีสุขุสุขันสบายดีไหมพอสบายดี
อืมลิงจะไปไหน
ไปซ้อมบอล
เดี๋ยวกลับมากินข้าวเย็นๆ
มัน
เอา
มัน sitter fast.
เล็ก
แม่ จะกินชิคเก้นนักเก็ต กินชิคเก้นนักเก็ต
ขอบคุณนะแม่ น่ารักมาก
ใช่ใช่ทำสองอย่างแมทธิวต้องกลับมากินหลังจากฟุตบอลนะลูกเดี๋ยวแม่ดูอเล็กก่อนอเล็กเงอะเงอะงะงะ
แม่น่ารักมาก
อย่าไปทิ้งไว้ที่เดียวสิไก่อ่ะ
มัน
ไก่ เออ แต่ว่าไม่ต้องคนไม่ต้องคน
ไงแต่ว่าต้อง presse litt.
เออ เดี๋ยวรอให้ไก่สุกสักหน่อยแล้วค่อยชิมรสชาตินะลูก
Men det lukter brennende nå.
เออ
โอ้แล้วก็พอต้องล้างมือ
ล้างมือ
เออปิดฝาก่อน แล้วก็ล้างมือ อืม look at this guy. อือฮึ แล้วก็พร้อมจะชิม รู้ไหมทำยังไงทำอย่างนี้เอาช้อนอันนี้ไม่ใช่ทัพพีเอาช้อน
อือหือ
ก็ชิม
Don't eat everything.
โหนี่อยากชิมกับเขา เอาให้น้องด้วยน้องอยากชิม
อืม
อืม
เป็นไง
อร่อย
ใส่เห็ดลงไป ทำอย่างนี้
แมท เออแมทธิวถือถือถาดให้อเล็กสิมันจะหกอะลูกครับ
อย่างนี้
ร่วมด้วยช่วยกัน
แม่ขอบคุณครับ
ว่าผมกินได้
อเล็กบอกทุกคนยังเป็นเหตุอะไร
ผมกิน แชมปิญอง
แชมปิญญูนะ
อือฮึ
เออ
เมื่อไรใส่พิซซ่าไม่อร่อยเมื่อไรใส่ต้มข่าไม่อร่อยเมื่อไรใส่อาหารไม่อร่อย ใช่
อร่อยทุกอย่างเห็ดอะ
ไม่
แม่อะ
Ikke flugsvamp.
เหรอ
Mamma, kan jeg ta en i to også, fordi det lander på en i gul?
Jo, hvorfor ikke? Gjør ingenting.
แล้วก็คนนิดหน่อยเอาเอาอันนี้ข้างล่าง
ข้างล่างขึ้นข้างบนข้างบนขึ้นข้างล่าง
Mamma, vad heter den igen då?
ข้างล่างไง
Ja. เอาเห็ดข้างล่าง
อืม แมทธิวยังเป็นแต่งตัวละลูก <laughs> เพิ่นเตียเทียบเท้าพี่เพิ่น
แม่พ่อจะปิดฝาไหม
ไม่ต้องปิดฝาครับให้มันเดือดอย่างนั้นแหละ เลยโอเคเปิดไฟสิเปิดไฟให้มันร้อนเออ อืม
เออ
ไหนจะไปฟุตบอลไหมไอ้นี่อ่ะ กี่โมงแล้ว
sexton och fyrtiofem har jag träning.
โอ้ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเพิ่นมี เพิ่นมีอันอันนี้สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่สิบห้านาที
Har ni redan ätit upp sockerkakan?
Ja.
จ้า
Aha.
เดี๋ยวรอให้มันเดือดใช่ไหมเล็กถึงไหนแล้ว
อือฮึ
Ja.
ดูให้แม่ดูคนให้แม่ดูซิคนก่อนอเล็กต้องเติมอะไรไหมมะนงมะนาวน้ำปลา
มะนาว
มันจะเปรี้ยวมากป่ะ
Yes
ถ้าเติมมะนาวอ่ะ
แต่ว่าเปรี้ยวอร่อย
แต่เปรี้ยวอร่อยเหรอ อือฮึ แมทธิวทำอะไร
Taco, ciao.
รู้ไหมแม่บอกแม่อยากเอา
เอา
มะเขือเทศด้วย
เอออยากอยากแทนมะนาวได้ไหมมันจะกลมกล่อมกว่าไหมอ่ะ อืม แม่ว่ามันสุกแล้วล่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ข่อยหั่นมะเขือเทศให้เพิ่นใส่นะมันจะได้มี รสชาติสีสันเลย
แม่หั่นสิบนาที
สิบนาทีมะเขือเทศนี่นะหั่นสิบนาที
แม่หั่นสิบนาที
สองวิ
ผมรู้
โอ้โหอะไร เห็นไหมมัน
Look
เออ ต้ม
ไก่สุกแล้วผมเห็น
ไก่สุกแล้วผมเห็น
เพราะว่าไม้สีชมพู
ไม่สีชมพูด้วย
สีขาว
เหรอ
เมื่อไรทอดจะ
ชิมยังอเล็กชิมยัง ชิมแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องชิม
ชิมแล้ว
ยังไม่ชิม
เหรอ แล้วแต่ จริงๆอกไก่น่ะมันต้องมีเออเราต้องเอาน่องไก่ด้วยมันถึงจะมันอร่อยดี แต่แม่ไม่ได้ซื้อแม่ก็เอาอกไก่ที่แม่ซื้อมา ชิมอีกอะเชฟ
แม่บอก
แม่ไม่ได้บอกแม่ถามเฉย
ผมยังไม่ชิม
ๆเหรอ
ต้องชิม
เหรออร่อยไหม
อือฮึ
ใส่อะไรอีกไหมคิดว่า
ไม่ไม่เอา
เหรอ
แล้วก็แม่ไม่บอกเพราะว่าแม่ใส่เห็ดแล้วก็มะเขือเทศ
เหรอ
แล้วก็แม่ไม่ต้องบอกอีก
แม่ไม่ต้องบอกอีกเออเหรอ
แต่จะใส่ปลาร้าด้วย
ปลาร้า ต้มข่าใส่ปลาร้า ไม่แม่ไม่ได้
ใส่ผักชีต้นหอมลงไป
เสร็จแล้วใช่ไหม
เย็บ
อืม
ผมไม่รู้ผมเก่งไหม
โอ้ ตามนั้น
แม่ชอบหลอกตัวเอง
แม่ไม่หลงตัวเองอเล็ก
เอาลงนะ
เฮ้ออเล็กนะหลงตัวเองแม่ไม่หลงตัวเอง
Vad ska jag slå? Oh.
อืม
Oh.
คนให้ผักมันอยู่สุกๆข้างล่าง สุกแล้วใช่ไหม
ครับ
ต้มข่าอเล็ก
อือหือ
โอ้สีสันใช้ได้อยู่
อือหือขอบคุณครับ
อ่าโอเคปิดไฟเลยลูก โอเคเชฟ
อือหือ ต้มข่าเสร็จแล้ว
ขอบคุณนะแล้วทำอะไรต่อ
กิน
มานี่
อ้าว
ทำอะไรต่อ
กินนักเก็ต
เออสิทอดอันนี้ให้น้องน้ำนี่ chicken nugget
อือหือ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โหเลยเชฟ นี่จ้าสีสันสวยงามของเพิ่นอยู่นี่ ต้มข่าไก่